สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้าทุกท่าน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ กับผม บราเดอร์มีนาทิพย์บรรจงสุข จากสังฆมณฑลนครสวรรค์ ชั้นเทวะปีที่สอง พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สาม เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า เทียนเล่มที่สามที่ถูกจุดขึ้น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความชื่นชมยินดี และบทอ่านทั้งสามบทในวันนี้ก็ได้เตือนใจเรา ในการที่เรานั้นจะได้มีความชื่นชมยินดี และมีความหวังในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากก็ตาม บทอ่านที่หนึ่งวันนี้จากประกาศกอิสยาห์ ถิ่นทุรกันดารและแผ่นดินแห้งแล้งจงชื่นชมยินดีเถิด ในชีวิตของเรากับการดำเนินชีวิตแต่ละวัน โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ปัญหาอุปสรรคใหม่ๆที่เข้ามาให้เรานั้นได้พบเจอให้เรานั้นได้แก้ไขอยู่ตลอดเวลา ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปเด็กๆก็มีปัญหาภาษาเด็กๆในเรื่องการเล่าเรียน วัยรุ่นก็จะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ ความคาดหวัง การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ในความสัมพันธ์ในเรื่องความรักก็ตาม วัยทำงานวัยผู้ใหญ่ก็มีปัญหาที่แตกต่างกันออกไป แต่พระองค์ได้ทรงบอกกับเราผ่านทางบทอ่านที่หนึ่งได้ทรงบอกกับเราว่า จงมานะเถิด อย่ากลัวเลย แม้ในชีวิตของเราที่พบเจอกับปัญหาต่างๆ ทำให้เกิดมีความแห้งแล้ง ทำให้เกิดมีความท้อแท้ไร้กำลังใจ แต่ผ่านทางความเชื่อของเราที่เป็นคริสตชน ปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้จะกลับกลายเป็นความหวังให้กับเรา ในการที่จะดำเนินชีวิต น้ำตาที่เรามีจะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม ความทุกข์ทรมาน ปัญหา จะกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดีให้กับเรา ซึ่งในบทอ่านที่สองจากจดหมายของท่านนักบุญยากอบอัครสาวก ได้มีความเชื่อมโยงกับบทอ่านที่หนึ่ง ในเรื่องของความชื่นชมยินดี นักบุญยากอบได้เชื้อเชิญเราก่อนที่เราจะไปถึง เป้าหมายก่อนที่เราจะไปถึงความชื่นชมยินดีนั้น เรานั้นจะต้องมีความภาคเพียร อดทน และซื่อสัตย์ เพราะแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ชีวิตของเรานั้นจะเป็นได้ดั่งใจเราทุกอย่าง เราหวังอะไรแล้วทุกอย่างจะสมหวัง ยากที่ทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามความคาดหวังของเรา บางทีเราก็ใช้เวลานานพอสมควรสำหรับการที่เรานั้น จะไปสู่ ความชื่นชมยินดีหรือเป้าหมายในชีวิตของเรา นักบุญยากอบได้เปรียบเทียบเราเหมือนกับผู้ที่กำลังรอคอยฤดูเก็บเกี่ยว ก่อนที่จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวนั้นเขาต้อง เตรียมที่นาของเขาหว่านเมล็ดพืช ดูแลเอาใจใส่ ต้องดู ลมฟ้าอากาศว่าเป็นอย่างไร ฟ้าฝนปีนี้ฝนตกดีหรือเปล่า เราจะเห็นว่าก่อนที่จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวนั้นต้องใช้เวลานานพอสมควร เช่นเดียวกันในชีวิตของเรา เราต้องพบเจอกับอุปสรรค มากมายในชีวิต บางทีเราทำความดี บางทีเราก็เป็นคนที่ เอาใจใส่คนอื่นให้กำลังใจ แต่ว่าทำไมเรายังพบเจอกับ ปัญหาต่างๆในชีวิต คำอธิษฐานภาวนา ทำไมดูเหมือนว่ามันไม่มีผลเลยหรอ แต่พระวาจาในวันนี้ได้เตือนใจเรา ว่าพระเป็นเจ้านั้นทรงทำงานอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา แม้เราจะไม่เห็นผลทันที แต่พระเป็นเจ้าก็ทรง ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเจริญเติบโตงอกงามตามเวลาและทันเวลาเสมอ พี่น้องครับ และพระวรสารในวันนี้ เราได้ยินเรื่องราวของนักบุญ ยอห์นบัพติสต์ผู้ทำพิธีล้าง ที่ทรงส่งศิษย์ของเขาไปหาพระเยซูเจ้าและถามพระองค์ว่า ท่านคือผู้ที่จะต้องมาหรือเราจะต้องรอคอยใครอีก เราจะเห็นว่าทั้งๆที่นักบุญยอห์นนั้นเป็นคนประกาศเรื่องราวของพระเมสสิยาด้วยตัวเขาเองแท้ๆ แต่ว่าทำไมเขาถึงยังมีความไม่มั่นใจมีความ สับสนในชีวิต ว่าพระเยซูเจ้านั้นคือพระเมสสิยาจริงๆหรือเปล่า คำตอบที่เราเห็นจากพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงตำหนิบรรดาศิษย์ของยอห์น แต่พระองค์กลับเข้าใจถึงความอ่อนแอความเปราะบางในความเป็นมนุษย์ และคำตอบของพระเยซูเจ้าคือ พระเยซูเจ้าทรงตอบด้วยการกระทำ ทรงตอบด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นจริง คนตาบอดกลับแลเห็น คนง่อยเดินได้ คนโรคเรื้อนหายจากโรค คนหูหนวกได้ยิน คนตายกลับคืนชีพ คนยากจนได้รับการประกาศข่าวดี พระเยซูเจ้าไม่ได้ตอบว่า ใช่เราเป็นพระเมสสิยา แต่พระองค์ทรงเชื้อเชิญ นักบุญยอห์นเองศิษย์ที่นักบุญยอห์นส่งมารวมถึงเราทุกคนด้วยว่า หลายครั้งหลายครานั้นในชีวิตของเราเราจะเกิดคำถามมากมาย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราพบเจอกับความยากลำบาก แต่เมื่อเราย้อนมองกลับมาดูในชีวิตของเราแต่ละวัน ปัญหาอุปสรรคที่เราพบเจอจากปัญหาที่มืดมนมองไม่เห็นทางออก พระเป็นเจ้าได้ทรงทำงานอยู่ในนั้น ดังนั้นเวลาที่เราพบเจอกับปัญหา เวลาที่เราเกิดความสงสัย ความสับสน ความไม่มั่นใจในชีวิตของเรา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่บาป แต่จะเป็นประตูที่ทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้ามากขึ้น ในการที่เรานั้นจะได้มีความอดทนภาคเพียร และซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้า แม้ในยามที่ชีวิตของเรานั้นดูเหมือนจะไม่มีทางออกก็ตาม ขอพระวาจาในวันนี้ได้เป็นพลังให้กับเรา ในการที่เรานั้นจะได้มีความอดทนภาคเพียรในการดำเนินชีวิต และเปิดใจเราให้พระเจ้านั้นได้เข้ามาอยู่ในหัวใจของเรา และให้เรานั้นได้พบกับความชื่นชมยินดีในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่คอยสนับสนุนกระแสเรียกบ้านเณรใหญ่แสงธรรม และพบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณครับ